ครับผมชัดเจนพันธุ์ข้าวครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ผมเตรียมนะครับเพื่อที่จะทำการปักดำนะครับข้าวเหนียว หอมแม่โจ้เก้าสิบปีนะครับ อ่าเป็นแปลงประมาณพื้นที่ประมาณสามงานนะครับ ทำการปั่นไปหนึ่งรอบนะครับปั่นตอนที่น้ำเยอะมากๆนะครับตอนนี้กำลังเดรนน้ำออกนะครับพร้อมกับเก็บ เศษหญ้านะครับเศษวัชพืชที่เหลือจากการปั่นนะครับที่ลอยๆอยู่ตรงนู้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นขาเขียดกับผักปอดนานะครับสองตัวนี้เป็นพระเอกในแปลงนาของชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับก็พยายามเก็บออกครับ เก็บออกนะครับเอาตะกร้ามาเก็บนะ <laughs> ก็ทยอยเก็บเท่าที่เก็บได้นะครับก็กะจะดำนะครับประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ นะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ข้าวเหนียวหอมแม่โจ้เก้าสิบปีนะครับจากมอแม่โจ้นะครับเป็นข้าวเหนียวนาปรังนะครับเป็นข้าวเหนียวไม่ไวแสงนะครับปลูกได้ตลอดปีอายุหนึ่งร้อยสามสิบวันนะครับ ครับสำหรับข้าวเหนียวหอมแม่โจ้เก้าสิบปีนะครับก็เป็นข้าวเหนียวไม่ไวแสงนะครับเป็นข้าวเหนียวนาปรังเนาะนะครับอายุหนึ่งร้อยสามสิบวันนะครับเป็นข้าวนับอายุนะฮะ นะครับผมก็จะเป็นนะครับนำตัวนี้มาปลูกนะครับเป็นพันธุ์เดียวนะครับที่ผมเลือกมาในในกลุ่มข้าวเหนียวนาปรังนะครับหอมแม่โจ้เก้าสิบปีเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวนะครับเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ที่มอแม่โจ้เขาเปิดตัวได้ออกมาไม่กี่ปีนะครับ ตอนนี้ก็จะมาขยายที่แปลงของชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับก็ได้พันธุ์ข้าวตัวอย่างมาแล้วก็นะครับพันธุ์ข้าวที่ทางต้นกำเนิดเขาได้นะครับแบ่งปันให้เกษตรกรมานะครับปลูกต่อนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับทำนาปรังนะครับทำนาปรังทดลองทำนาปรังในปีนี้นะครับในแปลงนาประมาณสาม สามงานตรงนี้นะครับแปลงเล็กๆนะครับเรามีน้ำบาดาลอยู่เรามีน้ำสระอยู่สองลูกเราก็จะลองทำดูในฤดูกาลนะครับหกเจ็ดหกแปดนะครับ แต่ว่าปีนี้คือจะเอามาปักดำตรงนี้นะครับเพราะว่าดำช้าหน่อยนะครับเพื่อให้ข้าวเขาได้ออกพร้อมกันกับข้าวนาปีเนาะนะครับก็จะดำประมาณสิงหาเนาะเพราะตกกล้าประมาณกรกฎานะครับ คือถ้าอยากจะเกี่ยววันไหนเราก็ล็อกวันเกี่ยวไว้ครับแล้วก็นับถอยหลังมาหนึ่งร้อยสามสิบวัน นะบวกลบสิบวันนะครับถ้าเป็นนาดำเนาะ นะครับ ก็จะได้อายุการเก็บเกี่ยวคร่าวๆเกี่ยวพร้อมเพื่อนครับจะต้องไม่กังวลเรื่องนกเรื่องหนูนะครับ เนี่ยก็มาลุ้นกันครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าจะดำวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ นะครับจะเป็นยังไงตอนนี้ต้องเก็บหญ้าให้ได้ก่อน <laughs> หญ้าค่อนข้างเยอะเลยขาเขียด กับผักปอดนานะครับเก็บขึ้นมานะครับบนคันแทนะครับแล้วก็จะไปทำปุ๋ยครับไปยัดใส่โคนต้นไม้นะครับเขาก็จะย่อยสลายง่ายนะครับหญ้าพวกนี้เนาะมีส่วนประกอบของน้ำเยอะ นะครับ พยายามเก็บไปใส่ต้นไม้ครับผม